ขวดเด้อ ไป ไป ไปลูกไป
ซื้อขนมไปแล้วยังผัก
เอ้ย บอก ไม่สิ ไม่สิ ไปดูไปนั่งหน้าคนอยู่ ไป มาทางหลัง มาทางหลัง มาเราไม่ใช่มันเป็นเรื่อง นี่นั่นไม่ลูก
ผู้ใดนั่งแจกบ่ได้ หลายคนนั่งแจกบ่ได้
ไม่ขีดที่เขียนสุกแล้วไม่ขีดแล้ว
มีแล้ว มีแล้ว
ทุกคนพนมมือนะครับ พนมมือกัน
ธูปอยู่พวกใหม่เจอแล้วธูป
บ่จุ่มน้ำมันจังหน่อย
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ นางสาวสิริพร บุญประเสริฐ เป็นบุตรสาวเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลห้วยแถลงนะครับ สายงานเวชระเบียน งานประกันสุขภาพ ขอเรียนเชิญครับ ธูปเทียนบูชาพระธรรมครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็เรียนเชิญคุณคำไต สุตโตนะครับ จุดธูปเคารพศพนะครับ จุดดอกเดียวเลยครับ เคารพศพ
มอดว่า
การไหว้พระรับศีลนะครับก่อนครับ กราบทุกผู้ทุกคนครับ คุณพ่อวิชัยรับศีลรับพรนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวร
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเล นะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ อามะ ภันเต
ยกพาข้าวมานะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อัพยากตาธัมมา กะตะเม ธัมมา กุสลา ยัสมิง สะมะเย กามาวะจะรัง กุสลัง จิตตัง อุปปันนัง โหติ โสมะนัสสะสะหะคะตัง ญาณสัมปะยุตตัง รูปารัมมะนัง วา สัททารัมมะนัง วา ธัมมารัมมะนัง วา รัสสารัมมะนัง วา โผฏฐัพพารัมมะนัง วา ธัมมารัมมะนัง วา ยังยัง วา ปะนะรัพพะ ตัสมิง สะมะเย ผัสโส โหติ อวิกเขปโป โหติ เยวะ ปะนะ ตัสมิง สะมะเย อัญเญปิ อัตถิ ปะฏิจจะสะมุปปนนา อะรูปิโน ธัมมา อิเม ธัมมา กุสลา ปัญจะขันธา รูปะขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขาราขันโธ วิญญาณขันโธ ตัตถะ กะตะโม รูปะขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อะตีตานาคะตะปัจจุปันนัง อัจฉัตตัง วา บะหิทธัง วา โอฬาริกัง วา สุขุมัง วา หีนัง วา ปะณีตัง วา ยัง ทุเร วา สันติเก วา กะเท กัจจัง อะภิสัญญุกขิตวา อะภิสังขิปปิตวา อะยัง วุจจะติ รูปะขันโธ สังคะโห อะสังคะโห สังคะหิเตนะ อะสังคะหิตัง สังคะหิเตนะ สังคะหิตัง สังคะหิเตนะ
Saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ
vippayuttena sampayuttaṃ
asaṅgahitaṃ.
Paññattiyo
khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto
kuppadhammo
akuppadhammo parihānadhammo labhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikatto paramattho tato so puggalo
upalabbhati
sacchikatthaparamatthenāti?
Na
evaṃ vadāmi.
Ājānāhi
niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenā,
tena vata
re vattabbe. Yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti micchā.
Ye
keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā
sabbe
te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te
dhammā
kusalā.
Hetupaccayo
ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo,
samanantarapaccayo,
sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo,
paccayo,
pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo,
indriyapaccayo,
jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo,
atthipaccayo,
natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
Uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.